ที่นี่ค่ะมาเลยเรื่องราวของการท่องเที่ยวมั่งนะคะแรกแต่ว่าค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันเรียกว่าเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะจำนวน142คนเดินทางมาถึงเกาะสมุยกันแล้วค่ะ
อืม
แรกแต่ว่านะคะช่วงเวลาประมาณ 11:30 น.ค่ะกาที่ท่าเทียบท่าเรือราชาเฟอรี่มีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันจำนวน142คนค่ะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่เกาะมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกรุ๊ปปฐมฤกษ์ในรอบ3ปีเลยค่ะนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม
-19 โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะมีการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะมุยหมู่เกาะอ่างทองเกาะเต้าและก็เกาะนางยวนนี่เป็นเกาะที่ว่ามีชื่อเสียงทางนั้นเลยนะเขาอยู่กัน4
ครับ
วัน 3 คืนค่ะเสร็จแล้วก็กลับไปช้อปปิ้งในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก่อนกลับไทเปหรือว่าไต้หวันนั่นเองค่ะ
อืม ครับโดยนายวรสิทธิ์พ่องคำพันธ์อดีตนายกสมาคมการท่องเที่ยวเกาะสมุยกล่าวว่าการเข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันทริปนี้จะเป็นการท่องเที่ยวชมธรรมชาติสัมผัสทะเลที่สวยงามบนเกาะสมุยการไหว้ขอพรเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยเชื้อสายจีนและการรับประทานอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของเกาะสมุยจากนั้นในวันที่3 4 5ของการท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวไปยังหมู่เกาะอ่างทองเกาะเต่านะครับเกาะพะงันเกาะนางยวนและก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 จะมีสายการบินจากจีนไล่มณฑลและรัสเซียทยอยติดต่อที่จะนำเที่ยวบินเช่าเหมาลำมาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีเพื่อท่องเที่ยวทั้งบนแผ่นดินและข้ามไปยังเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าด้วยเช่นในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ก็จะมีเที่ยวบินจากเฉิงตูนำนักท่องเที่ยวบินตรงมายังเกาะสมุยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มนี้นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานียังเป็นส่วนหนึ่งในการนำนักท่องเที่ยวของการนำการท่องเที่ยวของเกาะสมุยไปเผยแพร่บอกต่อให้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับเกาะมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่โดยสายการบินเนี่ยจำนวนมากถึง 86,507 คนค่ะและการมีการเดินทางเข้ามาทางช่องทางเรือเฟอร์รี่อีก 91,570 คนค่ะที่นี่ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องบอกว่ามีความพร้อมในทุกๆด้านเลยนะคะล่าสุดค่ะพี่เบาอูคะมีประกาศจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเรื่องราวของรายชื่อสนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศการมีสนามบินสุราษฎร์ธานีนี่แหละติดโพ่เข้าไปกันนะคะทั้งหมดเนี่ยมี10สนามบินด้วยกันค่ะไม่ไหวเป็นดอนเมืองสุวรรณภูมิเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายกระบี่ภูเก็ตอู่ตะเภานะคะที่ระยองพัทยาหาดใหญ่สมุยและแน่นอนค่ะสุราษฎร์ธานีกับเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยที่ว่าต้องเตรียมการรับมือกันค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับถือว่าเป็น International Airport เลยนะครับ
ค่ะ